ตรงนี้นะคะจะเป็นปั๊มน้ำมันบางจากนะคะ บ้านขาวจะอยู่ฝั่ง ทางซ้ายมือนะคะ นี่นะคะจะเห็นป้ายบ้านขาวนะคะ แล้วก็ขับมาตามถนนได้เลยนะคะ นี่นะคะ ขับตรงไปได้เลยค่ะ ชะลอรถนะคะ เลี้ยวทางขวามือนะคะ จะเห็นป้ายบ้านขาวรีสอร์ทนะคะ แล้วก็ขับตรงมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ บ้านขาวรีสอร์ทนะคะ นี่นะคะ สนใจติดต่อห้องพักนะคะ 0967633035 ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะคะ